ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ผีเพิ่มความหวังค่าตัวโอซิเมนเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความหวังในการคว้าตัววิกเตอร์โอซิเมนกองหน้าทีมชาติไนจีเรียมากขึ้น หลังจากนาโปลีพร้อมตอบรับข้อเสนอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร เดิมทีนาโปลีตั้งค่าตัวของโอซิเมนเอาไว้สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร เป็นการตัดความหวังของหลายสโมสรที่อยากได้ดาวยิงไนจีเรีย เจ้าของรางวัลดาวซัลโวเซเรียอาฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ไปครองในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้กาเซตาเดโลสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานว่า นาโปลียอมลดค่าตัวที่ตั้งเอาไว้ลงมาแล้ว โดยพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอของโอซิเมนที่ตัวเลข หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร เป็นการสะกิดหลายสโมสรที่ให้ความสนใจกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปี หนึ่งในนั้นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอซิเมนที่กระหน่ำไป สามสิบเอ็ด ประตูจาก สามสิบเก้า เกมทุกรายการให้กับนาโปลี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ถูกยกเป็นหนึ่งในตัวเลือกศูนย์หน้าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ร่วมกับแฮร์รี่เคนกองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษของท็อตแนมฮอตสเปอร์ ทั้งนี้โอซิเมนมีอายุการใช้งานที่มากกว่า แต่เคนมีประสบการณ์ในเกมพรีเมียร์ลีกและเกมยุโรปเหนือกว่า จึงขึ้นอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าจะเลือกลงทุนมหาศาลกับใคร สื่อปูดแมนยูใกล้คว้ากองหลังโมนาโกมาร่วมทัพแล้ว มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้ที่จะหาข้อสรุปในการเซ็นสัญญากับอักเซลดีซาซีกองหลังของ อาร์ เอส โมนาโกแล้ว ปีศาจแดงกำลังตามหากองหลังตัวกลางรายใหม่ โดยที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ตกเป็นข่าวหนาหูเกี่ยวกับการย้ายไปท็อตแนมฮอตสเปอร์ ทีมของเอริก เทน ฮากอาจหาคนมาแทนที่ได้แล้ว เนื่องจากล่าสุดเลอกิฟสื่อจากฝรั่งเศสรายงานว่าแมนยูไนเต็ดใกล้ปิดดีลคว้าดีซาซี ในขณะที่โมนาโกและแมนยูไนเต็ดยังไม่ได้เริ่มการพูดคุยอย่างเป็นทางการแต่เชื่อว่าทีมในลีกเอิงต้องการค่าตัวราว สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโร เพื่อปล่อยกองหลังรายนี้ รายงานระบุต่อไปว่าคาดว่าปีศาจแดงจะไม่มีปัญหาในการจ่ายค่าตัวของแข้งวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ ดีซาซี่ลงเล่นให้โมนาโกในลีกทุกนัดฤดูกาลนี้และโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ โดยทำไป สาม ประตูและอีก สาม แอสซิสต์จาก สามสิบแปด เกม อดีตแข้งแนสตาแมนยูควรซบเวสต์แฮมมากกว่าสเปอร์ ชาก้าฮิสลอปอดีตนายทวารเวสต์แฮมยูไนเต็ดสโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกออกมาแสดงความคิดเห็นว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เซนเตอร์แบ็กแมนยูไนเต็ดควรย้ายไปร่วมทีมขุนค้อนมากกว่าจะไปเล่นกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ อนาคตของปราการหลังทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบเก้า ปีกับแมนยูไนเต็ดกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนอย่างหนักหลังต้องตกเป็นตัวสำรองมาตลอดซีซั่นที่ผ่านมาโดยล่าสุดมีข่าวลือว่าเวสต์แฮมและสเปอร์อยากได้ตัวแม็กไกวร์ไปบัญชาการเกมรับซึ่งปีศาจแดงก็พร้อมจะปล่อยตัวออกไปเช่นกัน อย่างไรก็ตามฮิสลอปมองว่าหากแม็กไกวร์ย้ายไปเวสต์แฮมมันจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับทุกฝ่ายโดยระบุว่าผมเข้าใจว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ต้องการไปสเปอร์ผมไม่คิดว่ามันเป็นทางเลือกที่ถูกต้องผมไม่คิดว่ามันเหมาะสมสำหรับเขา ผมคิดว่าณตอนนี้มีแฟนสเปอร์หลายคนคิดว่าแม็กไกวร์ไม่น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีของพวกเขา และผมก็ไม่คิดว่าแม็กไกวร์จะทำหน้าที่ได้ดีเลยที่นั่น ซึ่งในฐานะอดีตนักเตะเวสต์แฮม ผมอยากให้เขาย้ายมาเล่นกับเรา เพราะแฟนๆเวสต์แฮมเข้าใจถึงทุกช่วงเวลาของคุณ ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่แม็กไกวร์ต้องการในตอนนี้ เขาจะได้ไปอยู่ในทีมที่เหมาะสม แฟนๆยอมรับในตัวตนของคุณตราบใดที่คุณแสดงตัวตนของตัวเองออกมา นั่นคือสิ่งที่เวสต์แฮมเป็น แต่ผมไม่แน่ใจว่าแฟนสเปอร์เป็นแบบนั้น ดิโก้ คอสตาผู้รักษาประตูของปอร์โต้ไม่สนใจข่าวลือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมยืนยันว่ามีความสุขดีอยู่แล้วกับสโมสร ปีศาจแดงตกเป็นข่าวเรื่องมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่อย่างต่อเนื่อง หลังดาบิดเดเคอาก่อความผิดพลาดง่ายๆอยู่บ่อยครั้งในซีซั่นนี้ ในขณะที่อดีตแข้งเก่าของสโมสรทั้งรอยคีนและแกรี่เนวิลต่างหนุนให้ปีศาจแดงหานายทวารคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ เมื่อถูกถามถึงความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปอยู่กับยูไนเต็ดหลังเกมโปรตุเกสคัพเมื่อวันอาทิตย์ ทางคอสตาตอบว่านั่นมันคือโลกอินเทอร์เน็ตมันเป็นความสุขและถือเป็นเกียรติที่ได้เล่นให้กับสโมสรโปรดของผม สิ่งที่พวกเขาพูดก็คือสิ่งที่พวกเขาพูด มันไม่มีอะไรเป็นรูปธรรม ผมมีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และผมหวังว่าจะอยู่ต่อไป แล้วมาดูกัน มาเตโอ ดาเมียนกองหลังอินเตอร์มิลานตั้งเป้าคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดของเขา อินเตอร์มีคิวดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศคืนวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายนนี้ เวลา สองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย กองหลังวัย สามสิบสาม ปีเคยค้าแข้งให้กับแมนเต็ดช่วงระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้า และเคยดวลกับแมนซิตี้มาแล้ว สี่ ครั้งชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง การเป็นอดีตนักเตะยูไนเต็ดน่าจะเป็นแรงกระตุ้นพิเศษเลยล่ะ ดาเมียนเผย มันดีที่จะได้ดวลกับพวกเขาเพราะมันเปรียบเสมือนดาร์บี้แมตช์สำหรับผม เราต้องพร้อมและเล่นตามเกมของเราเพื่อชนะพวกเขา มันไม่ใช่งานที่ง่ายอย่างแน่นอน พวกเขาเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลก แต่เราเองก็มีคุณภาพไม่แพ้กัน และเราต้องแสดงให้พวกเขาเห็น เรามีความสามารถเอาชนะพวกเขาได้ ใครจะอยู่ใครจะไป เปิดอนาคตขุมกำลังแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มแผนสำหรับการปรับทัพแบบยกเครื่องแล้ว โดยงานนี้เอริก เทน ฮากผู้จัดการทีมได้ลิสต์รายชื่อนักเตะที่เขาอยากได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ พร้อมทั้งผู้เล่นที่จะได้อยู่ในแผนการสร้างทีม และแข้งที่จะโดนปล่อยตัวออกไป เมสันเมาท์มีแววว่าจะเป็นแข้งรายแรกที่จะมาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด หลังมีรายงานว่าผีแดงควักเงินกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ให้เชลซีเพื่อปล่อยนักเตะมาร่วมทัพพวกเขา นอกจากนี้แมนยูยังมีข่าวพัวพันกับนักเตะแนวรุก ทั้งแฮร์รี่เคน แลนดัลโคโลมัวนีและวิกเตอร์โอซิเมน รวมทั้งผู้เล่นกองหลังอีกหลายคนที่ทีมแสดงความสนใจอยากได้ตัวมาเสริมแกร่ง อย่างไรก็ตามเทนฮากจำเป็นที่จะต้องเคลียร์ขุมกำลังเก่าที่มีอยู่ เพื่อเปิดทางให้แข้งใหม่เข้ามาร่วมทัพ ดังนั้นในช่วงซัมเมอร์นี้จะมีทั้งผู้เล่นที่จะได้อยู่ต่อ และแข้งที่ต้องเก็บเสื้อผ้าออกไปหาโอกาสใหม่กับทีมอื่น แล้วจะมีใครบ้างไปเช็คทุกตำแหน่งกันได้เลย ผู้รักษาประตู ดาบิด เดเคอาเก็บไว้ นายทวารชาวสเปนิชมักจะโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องฟอร์มไม่คงเส้นคงวา แต่กระนั้นเขาก็ได้รับรางวัลถุงมือทองคำในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ฉะนั้นเรื่องความเหนียวหนึบยังคงไว้วางใจได้ แต่กระนั้นเจ้าตัวยังไม่ยอมขยายสัญญาฉบับใหม่ อย่างไรก็ตามเชื่อว่าแมนยูคงพยายามโน้มน้าวให้เขาอยู่กับทีมต่อไป ทอมฮีตันหมดสัญญา ฮีตันจะหมดสัญญาอย่างเป็นทางการเมื่อสิ้นสุดเดือนมิถุนายน และมีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะโบกมือลาโรงละครแห่งความฝัน ยกเว้นเทนฮากจะทำเรื่องสุดช็อกด้วยการยื่นสัญญาใหม่ให้เขา โดยนักเตะได้ลงเฝ้าเสาแค่สองเกมในศึกคาราบาวคัพเท่านั้น ดีนเฮนเดอร์สันขาย นายทวารชาวอังกฤษโดนส่งไปเล่นแบบยืมตัวกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในฤดูกาลนี้ และดูเหมือนว่าเขามีโอกาสสูงมากๆที่จะย้ายมาเฝ้าเสาแบบถาวรในถิ่นเดอะซิตี้กราวด์ช่วงซัมเมอร์ กองหลัง อารอนวานบิสกาเก็บไว้ ต้องยอมรับว่านักเตะมีพัฒนาการแบบเขย่งก้าวกระโดดนับตั้งแต่ช่วงพักเบรกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง โดยวานบิสกาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในยุคของเทนฮากและเล่นได้น่าประทับใจอย่างยิ่งในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา ฟอร์มล่าสุดเจ้าตัวจัดการเก็บแจ็คกรีลิชเอาไว้ในกระเป๋าได้แบบสบายๆ ในรอบชิงศึก เอฟ เอ คัพเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ฉะนั้นนี่คือผู้เล่นสำคัญของแมนยูในซีซั่นหน้าชัวร์ ดิโก้ดาโลเก็บไว้ แม้ว่าดาโลจะไม่ค่อยได้ลงสนามมากนักเนื่องจากโดนฟอร์มของวานบิสก้ากลบมิด แถมเจออาการบาดเจ็บเล่นงานด้วย กระนั้นแบ็คขวาชาวโปรตุเกสยังคงเป็นหนึ่งในคีย์แมนสำคัญของผีแดง โดยจุดเด่นของเขาคือการเล่นเกมบุกและยังพัฒนาเรื่องเกมรับได้ดีขึ้นด้วย ที่สำคัญสามารถย้ายไปเล่นแบ็คซ้ายก็ได้ ฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งแข้งในแผนการสร้างทีมของเทนฮากซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เอริกไบยี่ขาย ไบยี่ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับโอลิมปิกมาร์เซย์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และดูเหมือนเขาไม่มีอนาคตกับสโมสรอีกแล้ว ดังนั้นแมนเจ็ตน่าจะขายเจ้าตัวออกมาเพื่อนำเงินมาใช้สำหรับการเสริมทัพใหม่ ฟิลโจนหมดสัญญา หลังจาก สิบสอง ปีที่อยู่กับแมนเจ็ตตอนนี้สโมสรยืนยันแล้วว่าโจนจะโบกมือลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากนักเตะหมดสัญญา โดยกองหลังเลือดผู้ดีไม่ได้เล่นให้กับทีมเลยนับตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา ลีซันโดมาร์ติเนสเก็บไว้ แทบไม่ต้องคิดเลยสำหรับนักเตะรายนี้ เพราะทีมขาดผู้เล่นชาวอาร์เจนไตน์ไม่ได้จริงๆ ก่อนหน้านี้หลายคนกังวลว่ามาร์ติเนสจะไปไม่รอดกับการเล่นเกมลีกเมืองผู้ดี เนื่องจากเป็นกองหลังตัวเล็ก แต่สุดท้ายเขาคือตัวหลักของทีม และถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำให้แมนยูฟอร์มร้อนแรงในฤดูกาลนี้ ราฟาเอล วารานเก็บไว้ เขาต้องประสบกับปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้ แต่แมนยูแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเมื่อมีเขาคุมเกมรับ โดยวารานเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์สูง และอ่านเกมขาด ฉะนั้นสิ่งนี้มีความสำคัญกับผีแดงอย่างมาก และไม่ต้องแปลกใจที่เขาจะเป็นตัวหลักของทีมในซีซั่นใหม่ แม้อาจจะมีเรื่องกังวลอยู่บ้างก็คืออาการบาดเจ็บ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ขาย ไม่มีอะไรต้องสงสัยเลยว่าแม็กไกวร์คือส่วนเกินของทีมอย่างชัดเจน เขากลายเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวเลือกที่ห้าของเทนฮาก ลองคิดดูก็แล้วกันขนาดทีมไม่มีกองหลังตัวกลาง กุนซือชาวดัตช์ยังเลือกจับลุคชอว์มาเล่นเซนเตอร์แบ็กแทน ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่แนวรับทีมชาติอังกฤษจะต้องไปหาโอกาสลงเล่นกับทีมใหม่ แต่ประเด็นก็คือปีศาจแดงคงไม่มีทางได้ค่าตัวใกล้เคียง แปดสิบ ล้านปอนด์ เหมือนตอนที่จ่ายให้เลสเตอร์ซิตี้แน่นอน วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ เก็บไว้ ต้องยอมรับว่าลินเดเลิฟเป็นกองหลังที่ทำผลงานได้ดีเยี่ยมในช่วงหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่ง เล่นสามารถเติมเต็มการขาดหายไปของมาร์ติเนสได้เป็นอย่างดี อักเซล ตวนเซเบ้หมดสัญญา มีอยู่ช่วงหนึ่งตัวเซเบ้ได้รับการคาดหวังว่าจะเป็นเซนเตอร์แบ็กทีมที่ดีที่สุดของทีมในอนาคต หลังจากนักเตะแจ้งเกิดในยุคโชเซ่ มูรินโญ่ อย่างไรก็ตามเขาจะหมดสัญญาในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ และคงจะย้ายทีมหลังถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวในช่วงครึ่งซีซั่นหลังกับสโต๊กซิตี้ เทเดนเมนจี้ปล่อยยืม นักเตะที่เกิดในเมืองแมนเชสเตอร์ต้องเจอกับปัญหาสภาพความฟิตอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวกับเบอร์มิงแฮมซิตี้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และไม่ได้อยู่ในแผนของเทนฮาก แต่เขายังสามารถพัฒนาศักยภาพได้ในอนาคต เนื่องจากอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น อัลบาโร เฟร์นันเดส ปล่อยยืม แบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวสเปนิชเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่จะเป็นตัวหลักของแมนยูในอนาคต โดยเขาได้ลงเล่นให้กับเปรสตัน สี่สิบสอง แมตช์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมา และอยู่ในแผนของเทนฮากสำหรับช่วงปรีซีซั่น อย่างไรก็ตามนักเตะน่าจะโดนส่งไปเล่นแบบยืมตัวกับทีมเดอะแชมเปี้ยนชิพอีกครั้ง หรืออาจให้กับพวกทีมครึ่งตารางล่างในพรีเมียร์ลีกเพื่อให้เขาได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แบดดอนวิลเลียมขาย วิลเลียมได้ลงสนามแค่เกมเดียวในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม และกลายเป็นแบ็กซ้ายตัวเลือกที่สามของทีม เขาคงต้องอำลาสโมสรเพื่อช่วยให้ทีมลดภาระเรื่องค่าเหนื่อย ไทเรลมาเลเซียเก็บไว้ สำหรับการเปิดตัวในซีซั่นแรกในการเล่นลีกสูงสุดของเมืองผู้ดี มาเลเซียถือว่าสอบผ่าน ฉะนั้นจึงไม่มีอะไรต้องสงสัยว่าเขาจะได้อยู่ในขุมกำลังสำหรับการไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลหน้า โดยมาเลเซียได้ลงเล่น สามสิบเก้า เกมในทุกรายการให้กับเรดเดวิล ลุคชอเก็บไว้ นี่คือแนวรับอีกคนที่แมนเต็ดขาดไม่ได้ โดยเขาสามารถเล่นได้อย่างเข้าขากับมาคัตแรชฟอร์ดทางฝั่งซ้าย ที่สำคัญเจ้าตัวยังสามารถขยับไปยืนเซนเตอร์แบ็กจำเป็นก็ได้ นอกจากนี้สไตล์การเล่นเกมบุกและเกมรับที่เหนียวแน่น เป็นสิ่งที่เทนฮากชื่นชอบมากๆ อเล็กเตลเรส ขายหรือปล่อยยืม เตลเรสใช้เวลาไปกับการเล่นแบบยืมตัวกับเซบียา และเขาก็โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นเป็นหนึ่งในแข้งสำคัญ ที่ช่วยทีมคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกโดยการชนะจุดโทษโรม่าเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้ว แต่คงไม่มีอนาคตกับแมนยู ฟาคุนโดเปยิสตรีปล่อยยืม นักเตะสามารถเล่นดีบริเวณริมเส้น โดยเขาเต็มไปด้วยพรสวรรค์ แต่เชื่อว่านักเตะอาจถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัว เพื่อโอกาสได้ลงสนามอย่างต่อเนื่อง และได้พัฒนาศักยภาพของเขามากขึ้น ฮันนิบาลเมดบี้ปล่อยยืม ดาวเตะชาวตุนิเซียใช้เวลาในช่วงซีซั่นล่าสุดกับการเล่นยืมตัวที่เบอร์มิงแฮมซิตี้ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพ โดยได้ลงเล่น สี่สิบสอง เกมในทุกรายการ และเขามีแววจะได้เล่นแบบยืมตัวอีกครั้งเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ซีดานอีกบ่าวปล่อยยืม ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีได้เล่นเปิดตัวกับทีมชุดในเกมพบยังบอยศึกแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสมากนักนับตั้งแต่นั้น โดยเขาน่าจะโดนส่งไปเล่นแบบยืมตัวเพื่อจะได้สัมผัสเกมลูกหนังอย่างจริงจังมากขึ้น คอบบี้ไมนูเก็บไว้ ไมนูได้เล่นเปิดตัวในเกมพบเลสเตอร์ซิตี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ โดยนักเตะน่าจะเป็นสตาร์แห่งอนาคตของสโมสร และคงได้อยู่กับทีมต่อไปอีกหนึ่งซีซั่น ก่อนที่จะถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัว กองหน้าอันโตนี่เก็บไว้ บางครั้งก็ดูไม่ค่อยแฟร์สำหรับเสียงวิจารณ์นักเตะ โดยอันโตนี่ยิงได้ แปด ประตูกับซีซั่นแรกของเขา และสมควรได้รับโอกาสพิสูจน์ศักยภาพของตัวเองในซีซั่นหน้า เจดอน ซานโชขาย ถือเป็นการตัดสินใจยากลำบากมากๆสำหรับนักเตะรายนี้ โดยซานโชโชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงต้นซีซั่น แต่หลังจากนั้นผลงานก็ร่วงกาวรูดก่อนศึกฟุตบอลโลก โดยเขาต้องใช้เวลาพักเบรกจากเกมลูกหนังถึง สาม เดือน เพื่อปรับสภาพจิตใจและร่างกาย แต่จนถึงตอนนี้นักเตะยังไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้เลย อเลฮันโด กานาโชเก็บไว้ หลังจากทำผลงานได้น่าประทับใจในฤดูกาลนี้ต้องบอกเลยว่ากานาโชน่าจะเป็นกำลังสำคัญของทีมในฤดูกาลใหม่ โดยเขาคงจะเป็นตัวหลักในตำแหน่งปีกซ้าย และมีลุ้นที่จะได้เสื้อหมายเลขเจ็ดต่อจากคริสเตียโน โรนัลโดก็ได้ มาคัส แรชฟอร์ดเก็บไว้ สถิติ สามสิบ ประตูในทุกรายการคงไม่มีอะไรต้องสงสัยในตัวแรชฟอร์ดอีกต่อไป นักเตะถือว่ากลับมาโชว์ฟอร์มระเบิดเถิดเทิงหลังฟอร์มห่วยในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง แน่นอนว่าผลงานชั้นยอดของดรแรชชี่ต้องขอบคุณเทนฮากที่สามารถดึงศักยภาพนักเตะออกมาได้อย่างเต็มที่แบบนี้ อองโตนี่ มาร์คซิยาว ขาย พี่หมากมักจะมีชื่ออยู่ในทีมตัวจริงหากเขาฟิตสมบูรณ์ โดยดาวเตะเลือดเฟรนช์เจอกับปัญหาบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่องในช่วง สองถึงสาม ซีซั่นที่ผ่านมา ทำให้ฟอร์มของเขาไม่มีความคงเส้นคงวา วาเวคฮอสหมดสัญญายืมตัว ในกรณีนี้ก็เหมือนกับซาบิเซอร์ โดยเวคฮอสย้ายมาเล่นแบบยืมตัวในช่วงเดือนมกราคม เพื่อแก้ปัญหาระยะสั้นช่วงที่มาร์คยาวบาดเจ็บ โดยเขาทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจเลย ยิงประตูไม่ได้เลยกับการเล่นเกมลีก สิบเจ็ด แมตช์ โชล่าชอลิเทเล่ปล่อยยืม ชอลิเทเล่ถือเป็นหน้าเป้าที่มีอนาคต โดยเขาถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวในช่วงครึ่งซีซั่นหลังเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมากับสโมสรโบลตันวันเดอเรอร์ และยิงได้หนึ่งประตูจาก สิบหก เกมในลีกวัน และงานนี้นักเตะคงถูกส่งไปเล่นแบบยืมตัวอีกซีซั่น แอนโทนี อีแลงกา ขาย หลังจากฟอร์มแรงในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง อีแลงกาก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสมากนักในซีซั่นนี้ โดยเขาคงมองหาโอกาสใหม่กับทีมอื่น ก่อนหน้านี้บริษัทดอร์ทมุนด์สนใจอยากใช้บริการแนวรุกชาวสวีดิชเมื่อเดือนมกราคม และคาดว่าเสือเหลืองคงอยากได้นักเตะไปร่วมทัพ งานนี้คาดว่าค่าตัวของอีแลงกาน่าจะแค่ สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ